คนเอาเพื่อนเพื่อนไปอยู่นู่น
อ้าว
วันนี้นะคะจะมาใช้ชีวิตเป็นสีน้ำ
เงิน สีน้ำเงิน
ค่ะก็ไปเริ่มกันเลยไปเปลี่ยนชุดกันก่อนเลยนะจ๊ะตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคนน่ารักมุ้ยกำลังจะพูดเลยเอาบ้านเอาบ้านเทียนนั้นสระว่ายน้ำตักใหญ่
<laughs>
อืม อืมเออได้ละ
ปรับความเร็วก่อนนะคะเพราะว่า
เราบ้านยังไงคะ
ก็
เป็นร้านนี่ไงขนมที่เราใฝ่ฝันอยากกิน
สีน้ำเงิน ใช่ อันนี้เป็นคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็กินเลย อันนี้คือขนมอะไรวะ
ใช่กินเลย
ขนมอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรามา มาอาบน้ำกันไหมเอิญ
อุ๊ยน้ำ
เรามาอาบน้ำเถอะ
นี่มันที่อาบน้ำของอะไรเอ่ย ของน้ำมาอีกแล้ว
โรงหนังสีน้ำเงินมากแม่ปะตอนนี้นะคะแล้วก็มาที่โรงหนังเย่เย่เย่แล้วก็มีแบบว่าเป็นโซนอย่างนี้นะคะแล้วก็มีรถ
มายืนตรงนั้น อืม
รถแข่งกันแล้วเข้าโรงหนังกันเถอะ
โอเคค่ะ ไปเข้ากันเลย
แล้วก็มีทหารเรือ
นี่ค่ะโรงหนัง
อันนี้คือเรื่องอะไรแก เรื่องอะไรแก
นั่งเลยนะคะ
เราจะมาซื้อโทรศัพท์ที่เป็นสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ร้านโทรศัพท์
ใช่ เงิน
นี่มัน iPhone สิบ สิบ สิบเอ็ด นี่นะ
อ่ะ อันนี้ก็ออกฟ้าอยู่นะ
อันนี้ซัมซุง
ได้อยู่ มาดู
นี่แบบว่าออกออก
รูปภาพ เฮ้ยแกดูรูปภาพนี้ดิ มันเหมือนแบบสมัยก่อนจริงเลย
สวยอะแก
จริงสวยมาก ถึงโทนจะไม่สว่างมากแต่ว่า
แต่เขาบอกว่าคลิปหน้าเรามาหาความลับกันไหมเพราะเห็นเขาบอกว่าเอา เห็นเขาบอกว่าในรูปเนี้ยมันมีคนสิงสถิตอยู่
จริงเหรอ โอเคได้เดี๋ยวคลิป
เราก็ต้องมาเลือกตู้เซฟเป็นสีน้ำเงินนะคะเอาต้องเป็นนักเรียนก่อนลืม
นี่ เออ เป็นนักเรียนค่ะ เป็นนักเรียน
นี่ค่ะตู้ของเรานะคะ
นี่ค่ะตัวของเรา
แล้วก็เราเข้ามาในนี้ค่ะในโรงนี้มันจะเป็นสีน้ำเงินได้แค่เราเปลี่ยนสีค่ะไปไปหาไฟก่อน
ไปค่ะ เราจะมาแสดงกันนะ เธอต้องปรับให้มันแบบดูดีด้วยนะ
แม่ฉันปรับแล้วมันไม่สีน้ำเงินอ่ะแม่มันเป็นสีม่วงแม่ลงมา
ไม่เป็นไรค่ะมันก็แบบน้ำเงินนิดนึง
เดี๋ยวฉัน แกล้งเพื่อนเลยเหมือนกัน
อุ๊ย อีห่านี่
ชิปตอนนี้นะคะก็มาอยู่ร้านเกมนะคะทุกคนเกมแกอยากเล่นเกมมากใช่ไหมไปเข้าไปเล่น
ใช่ นี่ค่ะเราก็จะ
ฉันขอเล่นรถละกัน
เล่นอันนี้นะคะ เป็นเกมรถ
แว่น
ที่แบบ
แว่น แว่น
อะไรไม่รู้ค่ะทุกคน
แว่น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 เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็ใช้ชีวิตสีน้ำเงินมานานละเราไปนอนกันไหมเพื่อน
จบแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขนาดป้ายบ้านเพื่อนยังเป็นสีน้ำเงินเลยนะคะ ก็ต้องมาจบคลิปตรงนี้ค่ะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
จุบ
อย่าลืม
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บุยบุย
เฮ้ บ๊ายบาย